เดี๋ยวเราไปอ้อนผัววันนี้วันที่หกกันยา จะไปเลสิกตาดูว่าหมอปลาจะให้ไหม พี่คะ พี่ น่ารักหลับยังน่ารักเลย ที่รัก ที่รัก ที่รักค่ะขอไปเลสิกตาหน่อยค่ะ รูปหล่อ น่ารัก
มาพี่จะนอน
ขอไปเลสิกตาหน่อยค่ะ
อืม
ขอไปทำเลสิกตาได้ไหมคะ หล่อน่ารักอะ น่ารักจริงเลยน่ารักจังเลย คนเนอะ
มาพี่จะนอน ง่วง
ขอไปเลสิกตาหน่อยค่ะ พี่
อืม
ขอไปเลสิกตาหน่อยค่ะ โยกับบีกำลังจะพาไปอยู่แล้วเนี่ย ไปได้ไหม
อืม
หอมมากอะ รูปหล่อนะคนเลยหล่อมากอะ น่ารัก เขาจะให้ไปไหม พี่ รูปหล่อของเมีย พรณเดชเมืองเพชร พี่คะขอไปเลสิกตาหน่อยค่ะ
มาพี่จะนอน
เดี๋ยวพี่ค่อยนอนให้หนูไปเลสิกก่อนค่ะ
อืม
อื้ออะไรล่ะ
ง่วงง่วงง่วง
ไม่ต้องง่วง อุ้ยนิ้วก็น่ารักอะ ถ้าโอ้โหจมูกโด่งหน้าเรียวผิวเด้ง โหล ถั่วเหม็นเขียวแต่หอมนะ พี่คะทำไมพี่หล่อมากเลยโอ้โห ซิกแพคเป็นมัดมัด <laughs> หน้าเรียว หน้าเรียวหล่อมากขนาดหลับยังหล่อเลยเนี่ย นี่ใครไม่รู้คิดว่าพระเอกหนังหลับ ไม่ใช่ค่ะ ผัวดิฉัน หมอผีค่ะที่พูดจาไพเราะ รูปหล่อ พูดจาอบอุ่นมีซิกแพคเป็นคนอารมณ์ดีแต่ดูดูมือดู มือเรียวกล้ามมือผิวขาวจั๊วะ พี่คะ สุดที่รัก อุ้ยดูซิกแพคเนี่ยปึ๊บแน่นปึกแน่นปึก ให้หนูไปเลสิกตาไหม
อืม
เออให้ไป
อืม
ให้ไปเหรอ
ไปไหม
ให้ไปไหมหมายถึงว่าให้ไปจริงๆถ้าภาษาเพชรว่าไม่ให้ไป อุ้ยน่ารักหลับยังหล่อดูซิกแพคเด็ก นี่แน่นปึกแน่นปึกแน่นปึก คนอะไรไม่รู้ดิ หลับแล้วหน้าละมุนหล่อมากแบบว่าน้องบีทำหน้างั้น คนถ่ายทำหน้าแบบ อย่างเงี้ย ไอโยไม่ได้หล่อเท่าไง ใจดีรูปหล่อ นิสัยดีไปไหนก็ให้เมียไป ตูทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วหนูขอไปเลสิกตาหน่อยค่ะสายตาสั้นมากหนู บางทีโยมันไปออกทริปต่างจังหวัดหนูก็อยากจะขับรถเองได้ไหมคะ ได้ โอเคไหมคะ โอเค แล้วให้ไปไหมคะ อ่ะทุกคนเป็นพยานนะคะตอนนี้หนูอัดคลิปวันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกตอนนี้ผัวบอกว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นคือหนูเป็นเมียไม่ใช่ลูกสาวเขาเขาจะมากดขี่ข่มเหงเหมือนเป็นลูกสาวไม่ได้ พี่คะ เอาตรงๆต่อหน้า เอฟ ซี เลย หนูอะอยากทำเลสิกตาเพื่อหลังโยกับบีไปออกทริปต่างจังหวัดหนูจะได้ขับรถเองไม่ต้องไปเดือดร้อนใครโอเคไหมคะ โอเคใช่ไหม ทำได้ถ้าเกิดหนูไปทำปุ๊บจะว่าไหมคะ โอเค ทำได้ไหมคะ โอเคนะคะ ตกลงไหมคะ อ่า สรุปหนูดื้อไหม ไม่ดื้อน่ารักมากไหม มากมาก อย่าว่ากันนะคะอันนี้ขออนุญาตแล้วนะที่ก็จับอันนี้แบบเดี๋ยวหาว่าไปเล่นของสูงไม่ค่ะ รักเมียมากไหม อ๋อมากมากเมียดื้อไหมดีที่สุดใช่ไหม หมอปลารักใครที่สุด เมียใช่ไหม ทำเลสิกตาได้ไหม ทุกคนถ้าหนูทำไปแล้วแล้วจบไปถึงร้านเลยหมอปลาจะไม่ด่าใช่ไหม รู้สึกตัวเองบาปกรรมยังไงก็ไม่รู้ คนหลับคนกินข้าวอ่ะกับคนปวดอึเขาห้ามแกล้งอันนี้ไม่ได้แกล้งนะคะ หน้าเราเหมือนกันเปี้ยเลยผิวก็ผิวเดียวกันซิดแพกซิดแพกซิดแพก น่ารักน่ารักน่ารักรูปหล่อรูปหล่อรูปหล่อ
ว้า
พี่จะอะไรตกแว่นหักไปแล้วมั้ง ไปได้ไหมคะ
พี่จะนอนพี่ง่วงนอนเลย
ขอบคุณค่ะ หันหลังยังน่ารักอะคนหล่อ น่ารักใช่ไหม ตูดก็หอมนี่ ตูดหอม ไอ้หอมน่ารักที่สุด ออฟ ออฟ หนูไปได้ใช่ไหมคะ หนูดื้อไหม ไม่ดื้อไปได้ สรุปเดี๋ยวไปกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเพราะว่าหมอปลาอนุญาตแล้วถ้าตื่นมาไม่เจอเมียโกรธไหม ไม่โกรธไปได้ใช่ไหม หนูทำได้ใช่ไหม เหนื่อย ตื่นตีสี่ ฮะ ไปเลยใช่ไหม ตื่นตีสี่ พอถึงเวลาก็คือเข้ามาอย่างนี้ เนี่ยดูเด็ก หุ่นแบบดูเด็กซิกแพคแน่น ออกกำลังกาย ขุดปอดนี่มันดูตูดดิตูดแอปเปิล perfect ความสูงร้อยแปดสิบ ผมดกปกไหล่ ผิวขาวแววตาอบอุ่นพูดจาไพเราะ จิตใจดีที่สุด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  หอมมากอะกลิ่นเขียวๆแต่หอมมากไปหนูไปเลสิกแล้วนะเดี๋ยวขอบคุณแล้วหนูขอโทษที่ได้หลับนะคะ ไปได้ ขึ้นรถแล้วเราก็จะต้องไปกัน กุญแจรถ
มา
ตา
ไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้พี่บอกให้หนูไปเลสิกตาได้ไง
ไม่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 นอนนอนไปนอน
ไม่ใช่หนูไปแป๊บเดียว
ไม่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 
พี่จะพูดอย่างนี้ไม่ได้อะเมื่อกี้พี่บอกให้ไปแล้วอะพี่
ไม่ไม่ไม่ไป
พี่คะไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
ไม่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 
แล้วจะให้หนูอยู่ตรงนี้ทำไม หนูทำงานเสร็จแล้ว พี่หนูว่าพี่อะแกล้งพูดหนูเป็นเมียพี่เป็นลูกสาวพี่นะ ที่รัก หนูก็ทำทุกอย่างเสร็จแล้วขอหนูไปหน่อยได้ไหม
ไม่เอา
หนูสัญญาหนูจะไม่เลิก
โอ้ยแกสัญญาพันรอบแล้วป้า
พี่หนูเป็นเมียไม่ใช่ลูกสาวพี่นะทำไรอะ เมื่อกี้พี่ยักหน้าบอกให้ไปไงใช่ไหม ใช่ไหม พี่คะ
ป้าไม่ไปไหนนะ
พี่
พังบ้านเลยนะบอกเลยนะ
ทำไม
จะหลับก็ได้หลับก็ ลากบอกกันเถอะ
ลงเหอะไม่ได้ ลงเลย
ลาก่อน
ไม่อยากลา
นึกว่ามือถืออยู่ไหนเนี่ย
มือถืออะไรเรายังไม่ทำอะไรเลยตกอยู่ข้างๆนั่นมั้ง เดี๋ยวก็อ้อนใหม่ แต่ไงก็ต้องได้ไป เพราะว่า ได้ไปไหมคะ
ไม่เอาไม่ไปไหนงั้นอ่ะ
นี่เมียนะไม่ใช่ลูกพี่นะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยสำเร็จ